ในความมืด ส้มจีน แมวเพศเมียสีส้มลายเสือ ตื่นขึ้นมาจากฤทธิ์ยาสลบ ดวงตาเคลือบด้วยความมึนงง มองไปยังรอบตัวที่เต็มไปด้วยควันและเสียงระเบิดเล็กๆ เปลวไฟกำลังลุกลาม ควันฉุนแสบจมูกตีขึ้นมาจนหายใจลำบาก ส้มจีนพยายามยกหัวขึ้น แม้ร่างกายจะอ่อนล้า แต่มันรู้ในทันที ต้องหนีเดี๋ยวนี้ เปลวไฟลามอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่อุ้มแมวที่ตกใจดิ้นรนออกจากห้อง ควันดำหนาทึบทำให้หายใจลำบาก ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระทึก เสียงร้องของสัตว์ที่ยังติดอยู่ดังสะท้อนในห้อง เจ้าหน้าที่บางคนกลับเข้าไปเสี่ยงชีวิต ช่วยสัตว์ตัวสุดท้ายออกมา ท่ามกลางเสียงระเบิดเล็กๆ และเปลวไฟที่ลุกโชนทั่วอาคาร ท่ามกลางความวุ่นวาย เจ้าหน้าที่รีบพาสัตว์หนีออกจากไฟ แต่ในความโกลาหลนั้น ส้มจีนถูกลืมไว้ในกรง ไฟเริ่มลามเข้ามาใกล้ โชคยังดีที่มันรวบรวมแรงทั้งหมด กระโดดชนประตูกรงจนเปิดออกได้ ก่อนวิ่งฝ่าควันและเปลวไฟไปสู่ทางรอดด้วยตัวเอง ส้มจีนวิ่งกระเสือกกระสนมาถึงหน้าต่างในอีกห้องหนึ่ง ดวงตาของมันเบิกกว้างเมื่อเห็นกรงหลายกรงที่ไฟลามผ่าน แมวหลายตัวนอนแน่นิ่งอยู่ในกรง ไม่มีสัญญาณของชีวิต ความเศร้าโถมทับหัวใจเล็กๆของส้มจีน แต่มันรู้ดีว่าต้องรีบหนี ทันใดนั้นสายตาของส้มจีนก็สะดุดกับเงาของแมววิเชียรมาศตัวใหญ่ที่มุมห้อง แมวตัวนั้นกำลังนอนหายใจรวยริน มีรอยบาดเจ็บบนลำตัว ส้มจีนหยุดนิ่งจ้องมองด้วยความลังเล ก่อนที่จะก้าวเข้าไปใกล้ด้วยความระมัดระวัง ท่ามกลางเสียงไฟลุกที่ดังก้องรอบตัว
นาย ไปกับเรานะ เดี๋ยวเราช่วย
ได้ได้ เธอช่วยเราด้วยนะ
ส้มจีนนัดแนะกับประสิทธิ์โชคแมววิเชียรมาศว่าให้กระโดดเหยียบหลังของเธอข้ามหน้าต่างไป
โอ้ย รอดตายมาได้ ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรเป็นแมวต้องช่วยกัน
แล้วส้มจีนกับประสิทธิ์โชคจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไป